สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99 Amarin Baby and Kids เว็บไซต์สำหรับแม่ลูกที่มีผู้ติดตามกว่า 1 ล้านคนในเครือบริษัท Amarin Printing and Publishing จำกัดมหาชน ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านแม่และเด็กยอดนิยมที่รู้ใจคุณแม่มากที่สุดในประเทศไทย ด้วยการประกาศรางวัล Amarin Baby and Kids Award 2021 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ภายในงาน Amarin Baby and Kids Fest 2022 เพื่อมอบรางวัลให้กับสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์สำหรับแม่และลูกน้อยอันดับหนึ่งในใจคนไทย ที่คุณแม่ทั่วประเทศกว่า 30,000 คนร่วมส่งคะแนนโหวตให้สูงสุด เพื่อเป็นการส่งต่อความรู้และสินค้าตัวท็อปจากแม่สู่แม่อย่างแท้จริง โดยในปีนี้มีการมอบรางวัลให้แก่แบรนด์ต่างๆ ในสาขา Mommy Choice และ Editor Choice พร้อมรางวัลพิเศษอีกด้วย โดยงานในครั้งนี้มีคุณแม่ศิลปินชื่อดังลิเดียสลันรัตน์ปุ้ยพิมลวัน และแม่จอยเจ้าของเพจ In J House ร่วมรับรางวัลณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตครับ
ในเวที Amarin Baby and Kids Awards ของเราเนี่ย มีความน่าเชื่อถือแน่นอนเพราะได้รับผลโหวตมาจากคุณแม่ที่เป็นผู้ใช้จริงทั่วประเทศนะครับกว่า 30,000 คนนะครับที่คัดเลือกนะครับสินค้าคุณภาพ ทุกแบรนด์ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับผม นอกเหนือจากงานในวันนี้แล้วเนี่ยเนื่องในโอกาสวันเด็กนะครับทาง Amarin Baby and Kids ของเราเนี่ยจัดงานในคอนเซปต์ Smart Playground นะครับคือมีกิจกรรมสร้างสรรค์มากมายจากผู้เชี่ยวชาญนะครับมีที่เล่นให้น้องๆหนูๆด้วยนะฮะถ้าเกิดว่า น้องๆหนูๆว่างเนี่ยก็แวะเข้ามานะฮะมาเก็บพาสปอร์ตกันมีรางวัลนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ก็เป็นปีที่ 2 นะคะ ที่ทางแบรนด์ Banana Marmalade ก็ได้มารับรางวัลที่เป็น skincare product สำหรับ คนท้องอะนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เราคิดค้นกันขึ้นมาเมื่อตอนช่วงที่เราเองเนี่ยท้องแล้วก็เจอปัญหาที่ว่า เรายังเป็นคุณแม่ที่ยังอยากสวยอยู่ อยากดูแลตัวเองอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะปล่อยตัวนะคะ ก็คิดว่าก็ควรจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพต้องสวยอยู่นะคะ <laughs> ก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่ตอนช่วงนั้นก็รู้สึกว่า มันหาไม่ได้ เราก็เลยต้องคิดค้นหาสูตรที่มันเหมาะที่สุด แล้วก็ทดลองใช้เองจนกระทั่งมาเป็นแบรนด์ Banana Marmalade ก็จะมีตั้งแต่สกินแคร์จนกระทั่งแบบเสื้อในที่สวยนะคะ เป็นคุณแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องใส่เสื้อในที่แบบว่า เป็นแบบ คุณป้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นมนุษย์แม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สวยได้แล้วก็functional ด้วยดีด้วยค่ะ ก็สำหรับเราแน่นอนสิ่งที่สำคัญสุดคือความปลอดภัยนะคะของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้กับลูกนะคะก็แน่นอนผิวของเด็กผิวของผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เขาทานเข้าไปของที่เขาต้องใช้เนี่ยก็แน่นอนเน้นที่เรื่องความปลอดภัยแบรนด์ที่เราเลือกใช้กับลูกก็ต้อง เป็นคุณภาพแบรนด์ที่เชื่อมั่นได้ค่ะ
ครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับตลอดทั้งปีนะครับฝากการติดตามช่องทางFacebook ของ Amarin Baby and Kids นะครับรวมถึงเว็บไซต์ amarinbabyandkids.com ครับผม